สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot เจอกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะทุกคนวันนี้ ตรงกับวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะคะ หมอมินจะทำคลิป random นะคะตามคอมเมนต์ของบางท่านเลยนะ คนที่ทำคุณเจ็บหรือเสียใจเนี้ย สภาพเขาชีวิตเขาเป็นอย่างไรตอนนี้ ในใจลึกๆแล้วเขาเคยรู้สึกผิดหรืออยากขอโทษคุณบ้างไหม เคยส่องคุณบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ดวงที่หมอมินจะ random อย่างนี้หมอพูดตลอดเลยบางคนยังถามดูให้แต่ผู้หญิง ดูได้ทุกเพศนะคุณไป test เพศเราเองนะคะคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะตรงนี้ดูได้ทุกราศีไม่ว่าคุณจะดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกโหราศาสตร์ไทยหรือธาตุอะไรดูได้หมด เพียงแต่อย่าเอาการดูดวงสุ่มทั่วๆไปไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราหมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางเป็น guideline เป็นแง่คิดจะดีที่สุด ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ หมอมินรับดูดวง นะคะแต่รับน้อยลงค่ะทุกคน หมอมินรับท่านที่จริตตรงกันนะคะคำว่าจริตตรงกันหมายถึงหนึ่งคนที่มีมารยาทนะคะทุกคนตรงนี้คนที่ให้เกียรติผู้อื่น ปกตินี่แหละค่ะคำว่ามารยาทคือเป็นเรื่องปกติของเราทุกคนนะคะตรงนี้ นะคะ แล้วก็นะคะอ่านรายละเอียดให้เข้าใจ ดูดวงส่วนตัวนะคะทุกคนคุณต้องรับให้ได้ด้วยนะ บางครั้งนะคะหนึ่งแม่หมอแค่ยกตัวอย่างนะคะหมอไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะแค่ยกตัวอย่างเช่น นะคะ คุณอาจจะคบกับใครคนหนึ่งที่คุณบอกว่าเขามีปัญหากับคนรักของเขาเขาจะเลิกจะหย่ากันไหมหมอดูแล้วว่าเขาไม่ได้เลิกกันหย่ากัน นะคะเขาไม่ได้แต่งงานกับคุณด้วยปีนี้นะโอ้นะคะ เขาน่าจะโวยวายเลยนะคะตรงนี้นั่นแหละเขาเรียกว่า หนึ่งนะคะคุณขาดสติเพราะอะไรคุณมาดูดวงส่วนตัวคุณอยากให้หมอพูดแต่เรื่องดีๆเหรอคะคุณจะได้แต่งงานแบบนั้นเหรอแม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่ที่ออกมาคุณควรจะมาดูคุณจะควรจะคิดนะคะเป็นไกด์ไลน์ตัวเองว่าเฮ้ยเขาอาจจะหลอกคุณอยู่ก็ได้ ถูกไหมคะตรงนี้คุณก็ดูว่าปีนึงเราจะได้แต่งจริงไหมถ้าไม่แต่งเราจะวางแผนยังไงต่อไป เขาจะหลอกเราไหมคือดูแบบนั้นนะคะเพื่อเป็น guideline เป็นแง่คิดเป็นสติ แม่หมอไม่สามารถดูดวงแล้วแม่หมอจะต้องอ่านตามใจคุณได้ นะอุ้ยคุณจะได้แต่งงานอุ้ยไพ่มันขึ้นมาไม่ดีแบบนั้น นะแม่หมอแค่อยากบอกตรงนี้นะคะ ขอให้คุณทำจิตใจให้สงบอธิษฐานหนึ่งคนคนนั้นนะคะ ที่เรื่องเล่ามาเนี้ยมานานแล้วนะคะทุกคนหมอก็แค่อยากบอกว่าดูดวงเนี้ย นะคะเราไม่จำเป็นต้องเชื่อหมอมินหรือเชื่อคนที่คุณคบก็ได้แต่ให้คุณ รักตัวเองนะคะเชื่อตัวเองว่าเฮ้ยดูแบบเนี้ยเราควรสะกิดใจนิดนึงว่าเฮ้ย ใช่เหรอกี่ปีแล้วที่เขาบอกจะแต่งงานกับเราเขามีปัญหากัน นะคะหมอมินดูดวงไม่เคย บอกใครให้งมงายหมอมินก็เป็นนักปฏิบัติคนหนึ่งค่ะแต่หมอชอบไพ่หมอก็เล่าไปตามไพ่แต่เรื่องเล่ามันจะไม่ตรงกับคลิปแรนดอมนะคะทุกคนคุณเห็นไหมบางคนบอกมาง้อแล้วแต่พอคุณมาดูเขาอาจจะไม่ได้มาง้อคุณ นะคะตรงนี้อ่ะ มาดูค่ะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรคนคนนั้น สองดาบค่ะทุกคน สองดาบคุณอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะทุกคนสองดาบคุณเห็นภาพไหมปิดตาสองดาบคือการไขว้กัน หนึ่งนะคะถ้าคุณไปผูกดวงมันจะหมายถึงเลข1กับ1คือดวงคุณทั้งคู่เหมือนคู่แข่งหนึ่งมีเรื่องปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจทุกคนตรงนี้ เราอาจจะเสียใจก็ได้นะแบบนี้นะคะทะเลาะกันมากๆแล้วสองดาบนี้หมายถึงการปิดกั้นก็ได้ นะปิดกั้น การนิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นอย่างไรหมอมินว่าหนึ่งนะคะคุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งและบางคนอาจจะเพิ่ง1เดือน2เดือนหรือบางคนอาจจะมากกว่านั้น ถ้าเขาไปดีลกับใครแม่หมอว่าคนนี้เขาไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาตัดสินใจสิ่งที่เขาเลือกแล้วล่ะหรือคนที่เขาคบอยู่มาดูใบต่อมานะขยาย นะคะ Six of Cups เห็นไหม เขาเริ่มไม่แน่ใจกับสิ่งที่เขาเลือกหรือสิ่งที่เขานั้นบางคนตัดสินใจผิดพลาดก็มีนะทุกคนตรงนี้6ถ้วย เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่มีกับคุณถ้าเขาไม่ได้ไปดีลกับคนเก่าของเขานะคะ แต่เขาไม่แน่ใจไพ่ลังเลขึ้นมาแล้วไม่แน่ใจนะคนนี้อาจจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนได้ด้วย เขาคิดถึง6ถ้วยคิดถึงคุณเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆ ยังคงคิดถึงและผูกพัน มาดูใบต่อมานะอันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ค่ะ The Lover ค่ะสำหรับนี้นะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุนปกติ The Lover เนี่ยมันเป็นรักที่เรา มันไม่ใช่รักเราสองคนมันส่วนใหญ่มันเป็นรักเราที่เขามีเสน่ห์หรือมีใคร 2-3 คนในความสัมพันธ์ แต่สำหรับนี้ครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนไพ่ภาพท่านอาจจะอยากเล่าเรื่องราวว่าเขาคิดถึงคุณมาก นะคะ คิดถึงหลายสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับคุณเห็นไหมคะ6ถ้วย The Lover สำหรับนี้ มาดูใบต่อมานะคะ8ดาบค่ะทุกคนตอนนี้เขามีปัญหาอย่างหนักปัญหาหลายด้านรอบด้านมาเขาอึดอัดเขากดดันมากๆเขาเคยหันหลังจากคุณไปก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนหันหลังนะคะแม่หมอขออนุญาตชี้นะคะ ถ้วยที่มันเรียงอย่างดีแปลว่าคุณรักคุณใส่ใจคุณดูแลเขาดีมากๆทุกคนถ้าเราหันหลังจากไปแปลว่าเราเจ็บปวดและเสียใจถูกบีบคั้นมากๆหรือเขาโลเลสองดาบเนี่ยถ้ามีคนสองคนในความสัมพันธ์นะคะ หมายถึงคุณกับอีกคนนึงนะคะหมายถึงเป็นรักเรา 2-3 คนแล้วกันสามเศร้าอย่างเงี้ยเขาจะโลเลลังเลไปไปกับอยู่กับคุณกับอีกคนนึงคุยนะคะอยู่ นะตรงนี้แสดงว่าเราถูกบีบคั้นทางความรู้สึกเขาไม่ชัดเจนก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นตัวเขาหมอมินว่าเขาไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้วล่ะเขาเริ่มอยากหันหลังจากมาแล้วล่ะตรงนี้นะคะ ถ้าเขาเลือกเนี่ยแม่หมอบอกเลยมันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนะคะทุกคนมันเป็นความลุ่มหลง The Lover นะคะลุ่มหลงกิเลสตัณหาอย่างนั้นนะคะมากกว่า นะ 9เหรียญ นะคะทุกคน ธาตุดินกันพฤษภมังกร9เหรียญคนคนนี้หนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูง และเป็นคนอาจจะมีหน้าที่การงานการเงินค่อนข้างมั่นคง นะคะหรือบางคนเจอคนรวย มีชื่อเสียงมีความโดดเด่น คนแบบนี้ส่วนใหญ่แม่หมอว่ามีคนเข้าหาเยอะ คนเข้าหาเยอะก็จริงนะคะแต่บางคนเข้าหาเขาเพราะเรื่องหนึ่งผลประโยชน์ก็ได้ไม่ได้จริงใจเท่าไหร่ นะคะตรงนี้ นะคะ หรือบางครั้งนะคะความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาเนื้อหอมนะคะแต่ว่าเหมือนเขาไม่เคยชัดเจนกับเราไม่ได้ชัดเจนกับใครด้วยซ้ำเราก็อยากหันหลังก็ได้แต่เขาผูกพันกับคุณ6ถ้วยนะคะกับ The Lover สี่ไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณมีความรักที่มั่นคงบางคนเป็นคุยเรื่องอนาคตกับเขาพูดเรื่องอนาคตบางคนคบนานนะคะทุกคนผูกพันหรือสี่ไม้เท้าเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัว หรือคุณอยู่บ้านหลังเดียวกันเมื่อก่อนตอนนี้ต้องเดินห่างกันมาเขาคิดถึงตลอดนะคิดถึงความผูกพันคิดถึงความมั่นคงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าเขาเป็นคนที่เดินออกมาหมอมินว่าตอนนี้เขาไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาเลือก นะตรงนี้ แต่อย่าลืมนะ9เหรียญเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงมันจะแฝงไปด้วยความมีอีโก้ของเขาฉันเดินออกมาแล้วจะกลับมามันก็เหมือนฟอร์มมากฟอร์มเยอะ นะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ5เหรียญ ความรักความสัมพันธ์5เหรียญบวก2ดาบ นะหมอมินว่าคนคนนี้รู้สึกชีวิตเขาครึ่งๆกลางๆตั้งแต่จากคุณไป นะเมื่อก่อนมี9เหรียญตอนนี้มี5เหรียญ5เหรียญคืออะไรภาวะติดหนี้ มีหนี้มีสินเงินมีปัญหาเงินช็อต นะทุกคนตอนนี้เขามีปัญหาอย่างหนักนะมีปัญหาหลายด้านด้วยเขาโดดเดี่ยวเขาเหงาเขาคิดถึงอ้อมกอดของคุณที่เคยอบอุ่นเคยดูแลคุณ นะทุกคนตรงนี้ หรือเคยดูแลกันและกันคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาคอยใส่ใจคอยดูแลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หมอไม่ได้หมายถึงอายุนะคะ หมายถึงวุฒิภาวะที่อาจจะโตอะไรกว่าเขาความคิดความอ่านจัดการอะไรได้หลายอย่างดูแลเขาได้ดีเขาคิดถึงอ้อมอกอ้อมกอดที่มีความอบอุ่นกับคุณนะคะคุณดูไพ่ตามนะ คะ10ถ้วยคนนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆค่ะทุกคนคิดถึงความรักความอบอุ่นเคยใส่ใจเคยดูแลบางท่านเป็นครอบครัวแล้วมีลูกด้วยกันคุณเห็นภาพนะคะ นี่แหละ7เหรียญค่ะเลข7เป็นดาวเสาร์นะคะตรงนี้นะ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณเคยก่อร่างสร้างตัวสร้างอะไรด้วยกันกับเขาเยอะทุ่มเทเห็นไหมคะคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเกษตรมาลืมพูดนะคะได้ด้วย นะคะอะไรที่เกี่ยวกับการเกษตรได้หมดสีไม้เท้าราชการได้ด้วยนะคะตรงนี้ถ้าเป็นเหรียญนี่เกี่ยวกับอสังหาก็ได้หรืองานประจำนะคะทุกคนบางคนทำงานร้านอาหารบางคนอยู่แดนไกล ความสัมพันธ์นี้มันนิ่งแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ตัวเขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวเขามีปัญหาเงินทองมีปัญหาหลายๆอย่าง หรือสิ่งใดก็ตามที่เขาตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดนะแม่บอกว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดเขาคิดถึงคุณตลอด เห็นไหมก็เฝ้ามองคุ้นคิดอย่างหนักอยากมากอบกู้ความรักความสัมพันธ์คิดถึงสิ่งที่อบอุ่นกับคุณมาตลอดอันนี้แม่หมอได้ไพ่ใหม่มานะคะอัศวินค่ะทุกคน6ไม้เท้านะ6ไม้เท้าบางคนความรักอยู่ไกลหรือบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับรถการขนส่งการเดินทางได้หมด คนคนนี้คิดถึงอะไรต่างๆถ้าเขาเป็นคนที่มีคนห้อมล้อมเขาอยู่ค่ะนะคะเป็นคนเก่งเนาะบางคนวงสังคมเล็กๆในสถานที่ทำงานก็มีคนชื่นชอบ สังคมใหญ่ๆนะคะหน้าตาทางสังคมก็มีคนชื่นชมแต่เขาไม่เคยมอบชอบมากอบความสำเร็จนะคะไม้ที่ถืออยู่คือความสำเร็จนี้ให้ใครหรือคนคนนี้เป็นคนที่เพิกเฉยกับคุณตลอดคุณเคย take action เสมอกับคนคนนี้หยิบยื่นโอกาสดีๆความมั่นคงให้เขาทุ่มเททุกอย่างแต่เขาก็ยังเพิกเฉยค่ะเพราะเขาไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ไม่แน่ใจในใจเขานั่นแหละค่ะเอาง่ายๆทุ่มเทขนาดนี้ตัวเขาแหละค่ะที่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เขาเริ่มแน่ใจแม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณเห็นไหมคะคิดถึงความอบอุ่นคิดถึงความสุขโหยหาสิ่งเก่าๆที่ถ้าคุณเคยพูดอะไรกันเคยไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรที่ไหนยังไงพูดอะไรกันไว้สมมตินะคะตรงนี้นะเรื่องเก่าๆเลยนะเขาคิดถึงคุณยิ่งบางท่านเป็นครอบครัวกันยิ่งคิดถึงมากๆนะคะไพ่มันขึ้นมาหมดเลยตั้งแต่ไม่มีคุณเป็นยังไงชีวิตสภาพโดดเดี่ยว5เหรียญนี่เนี่ยหมอว่ามีปัญหาการเงินด้วยนะคุณอาจจะจัดระเบียบอะไรให้เขาหลายๆอย่างนะทุกคนมีเป้าหมายให้เขานะตรงนี้แต่พออยู่กับตัวเองเขานะคะเมื่อก่อนเห็นไหมคะคุณเห็นไหม9ถ้วยยืนกอดอกบางคน9ถ้วยคือรักเพศเดียวกันนะคะ9ถ้วยเป็นรักซ้อนก็ได้เห็นไหมคะ9ถ้วยยืนกอดอกคือฉันมีเสน่ห์มากๆฉันมีใครเข้าหาก็ได้เขามีตัวเลือกเยอะแต่พอคุณไม่อยู่ค่ะทุกคนเป็นไงบ้างล่ะมันขาดเห็นไหมความเติมเต็มนะคะแม่หมอไม่ได้บอกว่าเราต้องไปทุ่มเงินทุ่มทรัพย์เพราะว่าบางท่านบอกว่าเราไม่ได้มีเงินทองไปกองให้เขาเราจะเติมเต็มได้ยังไงหมอมินนะคะอันนี้หมอไม่ได้ว่านะคะหมอแค่อธิบายให้ฟังว่าคำว่าเติมเต็มไม่ได้แปลว่าเราต้องไปทุ่มเงินทุ่มทองหมายถึงใจค่ะที่มีให้ที่เขารับรู้แต่เมื่อก่อนเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะเขาจะไม่มองหาถ้วยไปไหนแล้วเหมือนคิดถึงคุณนะคะตรงนี้คิดถึงคุณคิดถึงสิ่งต่างๆที่มีคุณนะคะตรงนี้แต่ว่ามีใครที่หันหลังจากไปแล้วล่ะค่ะทุกคนเดอะซันคนเกิดวันอาทิตย์นะคนคนนี้ทำอะไรก็มักประสบความสำเร็จค่ะทุกคนยิ้มหวานเป็นคนโดดเด่นมีชื่อเสียงนะมากน้อยแตกต่างกันแล้วกันนะเดอะซันเนี่ยแม่หมอพูดเลยนะแสงสีเสียงโดดเด่นศิลปินดารานักร้องดาวมหาลัยยูทูบเบอร์ นะคะหรืออยู่ในวงสังคมเล็กๆเขาก็เป็นคนโดดเด่นในกลุ่มเพื่อนนะคะตรงนี้ อาจจะเป็นเนี้ยแหละที่ทำให้เขาแบบมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้ไม่มีคุณนะคะหรือคุณอาจจะหันหลังให้เขาไม่ชัดเจนสักที นะคะหรือแม้แต่นะคะคุณเป็นครอบครัวความรักบางคนอยู่ไกลกันก็ได้เมื่อก่อนอยู่ใกล้นะคะทุกคนอยู่ไกลเพราะอะไรอาจจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานทำให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงห่างกันออกมาพอห่างปุ๊บใจมันไม่มั่นคงเหมือนเรา ดวงก็มีเสน่ห์หน้าที่การงานก็โตอยู่แล้วคนเข้าหานะคะทุกคนเลยกลายเป็นว่าเฮ้ย ทำให้ผิดพลาดหรือลุ่มหลง นะทีนี้กลับมาคิดถึงคุณค่ะทุกคนคิดนะคิดถึงครอบครัวที่อบอุ่นคิดถึงวันเวลาที่เราผูกพันอย่างนั้นได้ด้วยและก็เงินทองก็ไม่มีด้วย โดดเดี่ยวมากๆค่ะคนที่เข้าหาเขาอาจจะเป็นเพราะเรื่องเงินทองผลประโยชน์ก็ได้คนที่เข้าหาเขาสองไม้เท้าคือ1ทางออนไลน์2นะคะ คนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนนำพามาหรืออยู่ในสำนักงานเดียวกันหรือเห็นไหมคะพวกนี้คือคุยติดต่อประสานงานคุยกันบ่อยๆมากๆสนิทกันอย่างนั้นนะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากัน นะคะแสงตะเกียงนำทางนี้คนนี้อาจจะเริ่มคิดได้และทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างสิ่งที่เขาผิดพลาด นะคะคนที่ทำผิดหนึ่งนะคะต้องรู้ตัวเองผิดก่อนมันถึงจะแก้ไขตัวเองได้ถ้าไม่เคยรู้ว่าฉันไม่เคยผิดเนี่ยไม่สามารถแก้อะไรได้ เขาต้องมีรู้สึกว่าเราผิดก่อนถ้าเขารู้ว่าตัวเองผิดแล้วก็แก้ไขคือแก้ไขไม่ใช่แก้ตัวนะคะ แต่บางทีมันสายไปไง นะคะ The Hermit เนี่ยแม่หมอว่าคนนี้เป็นคนที่ที่จริงเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานโตนะไม่ว่าอายุน้อยแค่ไหนก็จะเป็นผู้นำหรืออาวุโส แต่เรื่องตัวเองกับตอนนี้เริ่มมีสติแล้วล่ะค่ะ The ไพ่ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย มาดูความรู้สึกจริงๆที่เขามีต่อคุณดีกว่าค่ะทุกคน นะคะ7ถ้วยค่ะ คุณเห็นไหมหัวกะโหลกแปลว่าคุณกับเขาบางคนห่างกันออกมาการห่างเป็นนัยยะของการจบก็ได้ไม่จำเป็นต้องฉันจบกับคุณนะคะหรือหูถือหัวกะโหลกก็คือการจบก็ได้คุณเห็นไหมคะความรักความสัมพันธ์เนี้ย นะคะเขาคุ้นคิดนะคะตรงนี้แล้วเศร้าตรงนี้มันมีน้ำตาด้วยค่ะทุกคน มีใครบางคนเสียใจร้องไห้คิดถึงคุณ ทุกคนตรงนี้นะ สิ่งที่เขาไปเจอค่ะหมอไม่รู้ว่านี่เป็นจระเข้ไหมหรืออะไรนะคะถ้าหมอพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ นะตัวอะไรเนี่ยนะคะ มังกรหรือเปล่าไม่ทราบก็คือเขาไปเจออะไรเรื่องร้ายๆแย่ๆมา ที่ไม่ได้เหมือนเรานะทุกคนตอนนี้เหมือนกำลังก้มหน้ากำลังคุ้นคิดแล้วก็เสียใจอย่างหนักที่ต้องเสียคุณไปก็ได้ นะคะ คิงถ้วยบางท่านคุยกับพ่อไม้แม่ไม้หรือเราเป็นแต่แค่หมอจะบอกว่าถือถ้วยเนี่ยเขารักคุณค่ะทุกคนคิดถึงคุณ คิดถึงคุณตอนนี้เริ่มคิดถึงคุณเริ่มคิดถึงสิ่งต่างๆมากมายที่มันผิดพลาด นะคะตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะหมอว่าคนคนนี้นะคะ ลักษณะเป็นรูปสิงโตที่ขี่นะ The Chariot เนี่ยนะชาวกรกฎเนาะเป็นคนไกลก็ได้เขานึกถึงการเดินทางของคุณหรือนึกถึงการเดินทางหรือระยะทางหรือเปล่า The Chariot เป็นสปริง2ตัวนะคะเหมือนดำกับขาวในยินและหยางบางขั้นเป็นเรื่องความขัดแย้งได้ด้วย นะความขัดแย้งแต่ตอนนี้มาคิดว่าฉันก็มีใจแต่ก็เสียไปแล้วนะคะเพราะว่าหนึ่งเป็นปัญหาความไม่เข้าใจหรือ The Chariot หมายถึงการกอบกู้ นะคะความพยายามเขาอยากกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะอันนี้เป็นความคิดนะคะThe Temperance ชาวธนูลัคนาธนูความรักนี้มันเป็นเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องการแตกต่างกันเช่นบางคนอายุที่แตกต่างหน้าตาทางสังคมความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมไหมหรือการปรับจูนเข้าหากัน ความรักนี้เขาบอกว่าเขายังมีเยื่อใยกับคุณก็ได้ถ้าเข้ามาอีกเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ ยังมีเยื่อใยนะทุกคน The Chariot The Temperance เนี่ยบางสำรับเท้าข้างหนึ่งจุ่มน้ำข้างหนึ่งบนพื้นนะเป็นความ balance คุณเข้าไป balance ชีวิตเขานะคะตรงนี้นะ เขาบอก8ดาบนะคะเขาอึดอัดมากๆทุกคนกดดันสภาวะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง ตอนนี้ดาบนะมันพุ่งเป้ามาหาเขาทุกอย่าง นะหรือความรักครั้งนี้เขานี่แหละค่ะทำให้คุณอึดอัดให้คุณกดดัน มันมีแต่เรื่อง toxic มีปัญหาเวลาคบกับเขา นะ นะคะไพ่ตรงนี้นะคะทุกคน อันนี้นะคะ อัศวินถือดาบนะคะตรงนี้ได้ด้วยความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อก็ได้นะหัวร้อนใจร้อนเอาแต่ใจหรือ แม้แต่เขาดึงใครเข้ามา เขาก็ไม่เคยยอมรับผิดปากแข็งแถมยังโบ้ยให้เราว่าเราหาเรื่องก็ได้นะ เอาง่ายๆเขาไม่เคยยอมรับผิดอัศวินดาบนะบางท่านไม่ใช่เรื่องสามเศร้าเสมอไปบางคนเป็นเรื่องอารมณ์นี่แหละ นะคุยกันไม่ได้ใช้แต่อารมณ์หัวร้อนใจร้อนใครก็อยู่ไม่ได้อย่างที่หมอบอกนะคะเขาต้องรู้ว่าเขาหัวร้อนใจร้อนทำไมหงุดหงิดง่ายจังไม่ใช่แฟนเราเป็นที่รองรับอารมณ์อย่างนั้นก็ได้นะ นะคะไม่มีใครอยากรองรับอารมณ์ใครThe Hermit ชาวกันลัคนากันค่ะทุกคน นะคนนี้เขารู้นะว่าคุณเป็นคนที่ใส่ชุดขาวความหมายถึงความเย็นกายเย็นใจให้สติเขาดึงเขามาจากสิ่งมืดมนก็ได้อันนี้นะคะตัวร้ายตรงนี้แปลว่า อาจจะมีคนมาเสียมในความสัมพันธ์คุณก็ได้ นะคะตอนนี้เมื่อตื่นรู้มันก็เหมือนสายไปเสียคุณไปหรือ The Hermit เป็นไพ่ของการตื่นรู้อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะทุกคนคือตื่นรู้คือรู้ทางสติปัญญารู้ว่าอะไรมันผิดมันถูกคือใคร่ครวญ นะคะตรงนี้ เหมือนที่หมอภูมินพูดนะคะมาดูดวงแปลว่าคุณก็คงอยากรู้ แต่อย่าลืมนะคะว่านะคะหมอดู นะคะเขาไม่ใช่คนหูทิพตาทิพแต่สิ่งที่มาดูคืออ๋อไม่ใช่เราไปเชื่อคนนั้นหรือเชื่อหมอ คุณมาดูเพื่อเป็น guideline หรือพิจารณาแนวทางเอ้ยถ้าเขาไม่แต่งกับเราเราก็ ดูไปว่าเขาจะแต่งจริงไหมแสดงว่าเขาโกหกเราหรือเปล่านะแค่แบบนั้นนะคะทุกคนไม่ใช่ เราพูดไม่ตรงใจมาโวยวายมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนเราจะดูดวงว่า เขาจะรักคุณมากเขาจะกลับมาไม่มีใครดูดวงแล้วให้แฟนคุณกลับมาได้หรือไม่มีใครดูดวงแล้วให้เขาหย่ากับเมียเขาได้ ถ้าคุณบอกว่าเขามีปัญหากันมา 4-5 ปีแล้ว เขาไปไปกลับเขาทำเพื่อลูกบางทีเขาอาจจะโกหกคุณก็ได้ ไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นนะคะทุกคนสิ่งที่แม่หมอจะบอกคือ ใช้สติค่ะ ไม่ต้องมาเชื่อหมอหรือไปเชื่ออีกคนนึงก็คือ คุณก็ดูไปแล้วก็ เราหนึ่งนะคะเราก็ต้องวางใจเราด้วยว่าเฮ้ยมันจริงไหม ดูสิเขาจะแต่งกับเราจริงไหมนี่มันกี่ปีแล้วเขายื้อไปเรื่อยๆ นะคะตรงนี้คุณก็ไปพิสูจน์นะคะทุกคนจริงไหมล่ะ ถ้าคิดว่าจะต้องอ่านตามใจคุณไม่ต้องมาดูนะคะทุกคน ดูไพ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้หมอดูไม่ใช่ผู้วิเศษจะได้ให้ใครกลับมารักคุณได้ นะคะตรงนี้ แค่คุณไปยุ่งกับคนมีเจ้าของมันก็ผิดศีลธรรมแล้วนะหมออยากพูดแบบนี้เลยนะแต่หมอก็ให้เกียรติคุณเพราะว่าเขาอาจจะห่างกันมา 4-5 ปีแล้วยังมีปัญหายืดเยื้อนะคะ แต่สิ่งที่หมอเห็นคือเขายังรักเมียเขาอยู่อะ <laughs> นะคะเขาโกหกคุณก็ได้อะ คิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะทุกคนคนนี้ใจลึกๆเขาอยาก take action ในความสัมพันธ์นะคนนี้เป็นคนเก่งนะ ทำอะไรหลากหลายแล้วก็เป็นคนคล่องแคล่วว่องไวผิวสองสีแต่ถ้าเป็นคิงถ้วยเนี่ยเป็นพ่อม่ายโซนเอเชียก็ได้ นะคะหรือยุโรปก็ได้ ผมเทาผมออกทองๆหน่อยแต่นี่ผิวแทนๆนะทุกคนตรงนี้นะคะคล่องแคล่วว่องไว นะคะ สามเหรียญเขาเองต่างหากที่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เขาบอกเป็นตัวเขาที่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์คือเมื่อทำงานเมื่อไปเที่ยวเมื่อกินเล่นดื่มแล้วก็ไปดึงใครเข้ามาทำให้ความรักคุณกับเขาต้องจบหรือห่างกันออกมานะคะตอนนี้เขาบอกว่าเขาโดดเดี่ยวเขาเหงามากๆเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ The Hermit เป็นภาวะคิดถึงเรื่องเก่าแต่คิดแบบมีเหตุมีผลนะคะคิดว่าเขาทำอะไร นะถูกผิดแบบนั้นนะคะทุกคนเนี่ย5เหรียญเนี่ยโดดเดี่ยวมากเหงามากๆคิดถึงสิ่งต่างๆที่คุณเคยอยู่ด้วยนะคะอ้อมกอดที่อบอุ่นคอยใส่ใจแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ควีนเหรียญที่จริงเขาเสียดายคุณมากๆนะคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง ถือเหรียญนี้หมอบอกเลยว่าบางคนมั่นคงมากร่ำรวยประสบความสำเร็จอย่างสูงหรือบางท่านดูแลตัวเองได้ดี นะทุกคนเวลารักคุณเห็นไหมเหรียญมั่นคงคุณรักใครไม่ได้รักง่ายๆถือเหรียญที่เราหวงแหนก็คือใจเราเวลาเรารักเราเลยทุ่มเทไม่ได้แปลว่าจะไม่มีใครเข้ามาหาเราซะหน่อย นะแต่เรารักคุณไงคนเดียวนะตอนนี้ความรักมันนิ่งเขาคิดว่าคุณนิ่งไป นิ่งละคุณไม่ตามไม่ตื้อเขาและบล็อกกันไปได้ด้วยบางท่านบล็อกกันไปปิดกั้นมีกำแพงนิ่งเงียบ นะคะ ไพ่ใบนี้เดนะคะทุกคน The Empress ขออภัยค่ะ High Priestess คนเกิดวันจันทร์นะอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในใจเขาอยากจะบอกคุณสามไม้เท้าเขาเฝ้ารอคุณอยู่ห่างๆคุณไม่ได้หายไปไหนนะเขายังสืบส่องยังเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆแต่ไม่กล้าทักเข้าไม่กล้าคุยคิดเรื่องถูกผิดอยู่ตลอดแต่ไม่กล้า นะคะทุกคน Two นะคะ Two of Wands เหมือนกันเลยค่ะสองใบเนี้ย นะคะเขามองถ้าเขาจะบอกแม่หมอจะบอกเลยว่าที่แรกถ้ามีปัญหาเขาอาจจะคิดว่าทำไมเขาไม่พูดกับคุณบอกคุณตั้งแต่แรก เคลียร์คุณตั้งแต่แรกปล่อยให้เรือใบเนี่ยแล่นออกไปห่างสายตาลับตาบางคนห่างมานานแล้วไง นะ10ดาบเขาบอกว่าตอนนี้เขาเจ็บหนักมาก หนึ่งไม่สบายสองโดนแทงข้างหลังเหมือนที่คุณ เหมือนที่เขาเคยทำกับคุณเหมือนที่คุณโดน หรือนะคะแม่หมอว่าเขาเคยทำให้คุณเสียใจเจ็บหนักทั้งที่คุณทุ่มเทอย่างหนัก ตอนนี้แม่หมอว่าเขาไม่กล้าสู้หน้าคุณด้วยซ้ำ คิดถึงอยู่ส่องคุณอยู่แต่ไม่กล้า นะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันบางท่านห่างกันนานเกิน นะคะ นะคะ เขาอยากบอกว่าเขาเสียใจมากตอนนี้เขาก็เหมือนก้มหน้าร้องไห้ในสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาตัดสินใจหรือสิ่งที่เขาทำผิดไป นะคะเขาก็อยู่ หรือตอนนี้เขาอยู่แบบใช้ชีวิตแบบ มีแต่คนเข้าหาแวดล้อมที่ไม่จริงใจนะเหมือนเสือเหมือนจระเข้พวกนี้นะคะไม่ได้จริงจังกับเขาเขาคิดถึงความสุขความอบอุ่นที่มีกับคุณหรือความผูกพันค่ะทุกคน10ถ้วย แม่หมออ่านตามหน้าไพ่เนาะ สี่ไม้เท้านะเห็นไหม ความมั่นคงความสุข บ้าน ความอบอุ่นคุณเป็นรักที่มั่นคงของเขาที่เขารักษาไม่ได้ เขาคิดถึงคุณมากมายแต่เขาก็ทำให้ความรักนี้มันจบไป นะตอนนี้แม่หมอบอกเลยว่าเขาไม่ค่อยโอเค นะคะตรงนี้ The Emperor ค่ะทุกคน ดู Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภไพ่พระ นะคะขึ้นมาไพ่พระเนี่ยมันหมายถึงการมีสตินะคะทุกคน นะ แม่หมออ่านไพ่เนี่ยแบบ แม่หมอก็เป็นนักปฏิบัติคนหนึ่งแต่เราคนเราชอบไม่เหมือนกันแม่หมอก็ชอบไพ่เม็ดยิปซีมานานมาก นะศึกษามานานตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะ ตอนนี้ก็46ละ นะชอบเนี่ยค่ะ นะไพ่พระนี่สื่อหมายถึงการมีสติค่ะทุกคนคิดอะไรได้มากขึ้นคิดอะไรได้กว้างขึ้นเพราะเขามีประสบการณ์ในการเจ็บปวดและล้มเหลว นะคะเราบอกเราเตือนไม่ฟังหรอกคนเราต้องมีประสบการณ์เองถึงจะได้เรียนรู้เองเขารู้แล้วตอนนี้ แต่รู้แล้วก็สายนะทุกคนตอนนี้เขาบอกว่าเขาโสดและโดดเดี่ยวมากเขาเหงามากๆในสิ่งที่เขาตัดสินใจตอนนี้ไม่มีคุณแต่มาส่องคุณเนี่ยคุณสวยและรวยมากหรือคุณอยู่ได้คุณรักตัวเองมากขึ้น นะคะ เขานั่งก้มหน้าร้องไห้เสียใจเพราะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่มีคุณที่อบอุ่นนะทุกคนแม่หมออ่านตามไพ่นะคะตรงนี้มันเป็นดวงสุ่ม นะเห็นไหมคุณเห็นภาพไหมอันนี้5ถ้วย นะ10ถ้วยเขาเนี่ยเห็นไหม เขาก้มหน้าร้องไห้และเสียใจอย่างหนักเมื่อหวนคิดถึงสิ่งที่เป็นความรักความอบอุ่นนะคะยิ่งไพ่พระมาตอกย้ำตรงนี้นะคะเริ่มมีสติ ก็ยิ่งเสียใจและร้องไห้ว่ารักษา รักที่อบอุ่นรักที่ดีๆรักที่เติมเต็มหรือครอบครัวที่อบอุ่นไว้ไม่ได้ต้องมาเสียคุณไปตอนนี้ก็ก้มหน้าร้องไห้และเสียใจเมื่อคิดถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมคะเขาอยากบอกคุณเนี่ย เห็นไหมแต่คนนี้แม่หมอว่าทำคุณเจ็บมาเยอะไม่กล้าสู้หน้าแต่สืบส่องแล้วคิดถึงแล้วหวนคิดถึงอดีตนี่เสียใจมากๆทุกคน นะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมินนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะทุกคน ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้บางคนบอกแม่หมออยากอ่านนะคะแต่ว่าหนูไม่เห็น ID นะคะพี่ไม่เห็น ID Line นะ แม่หมอพิมพ์หัวข้อนะคะเห็นไหมพิมพ์หัวข้อปุ๊บ นะคะคุณมองข้างล่างลงไปมันจะมีจุดจุดจุด3จุดแล้วมีคำว่าเพิ่มเติมคุณกดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เลื่อนดูมันจะมีทั้งค่าครู นะคะแล้วก็รายละเอียด ทักเข้ามานะคะทุกคนทักเข้ามาดูดวงส่วนตัวสนใจดูดวงครับสนใจดูดวงค่ะนะคะคุณไม่ต้องบอกหรอกว่าอยากไล่รายละเอียดหมอมิน นะมีหน้าที่หรือแอดมินเขาก็ส่งรายละเอียดให้อ่านแล้วเขาก็พิมพ์วันเวลาให้คุณด้วยค่ะว่าคุณให้คุณเลือกจองเวลาไหนที่คุณสะดวกคุณด้วยแล้วก็สะดวกหมอด้วยนะคะที่แม่หมอพิมพ์นะคะทุกคน ดูดวงส่วนตัวคุณอ่านใต้คลิปคุณจะรู้แม่หมอดูดวงตั้งแต่วันเวลา 15 นาฬิกาถึง 3 ทุ่ม วันพระหยุด นะคะคุณต้องพร้อมรอคิวได้นะคะไม่ใช่โอนจองแล้วแม่หมอนั่งดูไพ่ตรงเนี้ย แล้วโอนปุ๊บดูเลยคุณต้องโอนจองล่วงหน้า นะคะตรงนี้ รอคิว 1-2 วัน ถ้าท่านใดทักมาตอนเช้าถ้าวันนั้นไม่ได้ติดวันพระ หรือถ้าวันนั้นคิวไม่เต็มก่อนช่วงเย็นคุณจะได้คิววันนั้นละค่ะช่วงเย็นแต่ถ้าทักมาหลังบ่ายเป็นต้นไป หรือคุณทักมาเช้าแม่หมอตอบแล้วบ่ายคุณมาตอบคุณอาจจะติดงานอยู่แม่หมอก็คงไม่ได้นั่งรอคุณแม่หมอก็ต้องไปทำธุระไปไล่สวนเลือกนา นะคะคุณก็คงได้คิวเป็นวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนถ้าท่านใดทักมาเล่นๆแม่หมอขออนุญาตบล็อกทิ้งไปเนาะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ